สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ใส่กันไม่ยั้ง เพื่อไทยรุมยำประยุทธ์ ถามวัวตอบควาย ตอบโดยที่ฝ่ายค้านไม่ได้ถาม นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงภาพรวมการอภิปรายโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 เมื่อวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า รู้สึกพอใจที่ฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ซักถามให้ประชาชนเห็นถึงปัญหาข้อผิดพลาดของรัฐบาลในการบริหารงานที่ผ่านมา แต่พอฟังคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมถึงรัฐมนตรีแต่ละท่านแล้ว ตอบไม่ตรงกับคำถาม ถามวัว ตอบควาย บางคำถามก็ไม่ตอบเช่นที่ตนถามว่าการปฏิรูปการเมืองให้เป็นประชาธิปไตย มีนโยบายอย่างไรในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะประเด็นที่ประชาชนเรียกร้อง อย่างการตัดอำนาจสว ไม่ให้เลือกนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ก็เฉยๆไม่ตอบคำถามกรณีนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทยที่สอบถามเรื่องการต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นตอบโต้ด้วยอารมณ์ทันที แต่ไม่มีเนื้อหาสาระชี้แจงประเด็นข้อซักถาม แบบนี้ถือว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรกับการตอบเช่นนี้เลย และจากท่าทีของรัฐบาลที่ออกมาเช่นนี้ คงหนีไม่พ้นที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 โดยระหว่างปิดสมัยประชุมนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านจะหารือกัน เมื่อเปิดสมัยประชุมเราจะยื่นโดยเร็วที่สุดขณะที่นายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงาน พรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน กล่าวว่าการตอบคำถามของนายกยังไม่ตรงกับคำถาม มีคนเขียนสคริปต์มา พลเอกประยุทธ์ก็อ่านตามนั้น ถาม 5 บางครั้งก็ตอบ 20 เกินความจำเป็น ส่วนที่ตรงคำถามก็เป็นการวินิจฉัยปัญหาที่ผิดหลายเรื่อง อย่างน่าเป็นห่วง ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นายกก็โยนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลก ก็มีส่วนถูกอยู่บ้าง แต่ความจริงปัญหาพื้นฐานของประเทศเราก็อ่อนแอ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจนายสุทินกล่าวว่าส่วนการตอบปัญหาเรื่องของแพงก็ไปโยนว่ามาจากเงินเฟ้อ ความจริงต้องลงไปดูในรายละเอียดอีกเยอะว่าปัญหาของแพงอาจมาจากเงินเฟ้อไม่กี่รายการ แต่หลายรายการมาจากการฉวยโอกาสและขึ้นราคาโดยไม่เป็นธรรมและไม่เป็นเหตุเป็นผลกับต้นทุนกรณีการตอบคำถามของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใช้ทักษะการตอบที่ทำให้คนฟังคิดว่าตอบคำถามได้ดี แต่เมื่อมาฟังอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่านายจุรินทร์พยายามตอบแบบบังมุมไว้อยู่ ส่วนนายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานวิปฝ่ายค้าน กล่าวว่าภาพรวมของฝ่ายค้านถือว่าทำได้ดี ได้นำเอาประเด็นที่เป็นที่สนใจของประชาชนมาบอกกล่าวเสนอแนะรัฐบาลได้ดีพอสมควร ทำให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลตอบอะไรบ้าง ส่วนการตอบคำถามของพลเอกประยุทธ์ ตอบคำถามโดยที่ฝ่ายค้านไม่ได้ถามเป็นจำนวนมาก ส่วนที่ฝ่ายค้านถามก็ไม่ยอมตอบเช่น เรื่องปัญหาเหมืองทองอัครา กรณีการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรที่รัฐบาลปกปิดข้อมูลเป็นต้น อะไรที่ประชาชนคลางแคลงสงสัย นายกรัฐมนตรีก็จะเงียบไม่ตอบคำถาม เหมือนซุกอะไรไว้ ก็เป็นแนวของนายกรัฐมนตรีคนนี้ที่ไม่สนใจใยดีการตอบคำถามในสภา ซึ่งหลังจากนี้ประชาชนจะพิจารณาและตัดสินความนิยมของรัฐบาลชุดนี้เองได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ